เตะเอวเตะขาพับพับนอกพับในเราใช้หมดนะ
อ๋อไม่ไม่ใส่สนับแข้งนะ
อ๋อ
ใส่ฮะ จะได้แบบกล้าเตะผมนะ
อ๋อผมมาใส่ไหมคุณใส่ใส่ไหม
เตะเบาๆก็เลยอ๋อๆอ๋อได้ฮะ
เปิ้ลรับเบาๆเปิ้ลชอบอย่างนี้มันมันมัน ไปเล่นแบบ สนุกนะ เราค่อยหาจังหวะที่โรงเรียนเอาที่โรงเรียนมาใช้ครับ เวลาเขาถีบมาก็ปักทอยได้ครับปัดที่เราเรียนมาแล้วก็ใช้ได้ หมัดด้วยก็ได้ฮะทั้งขาทั้งแขนไป
ท่าที่คุ้นเคยมาแล้ว
จะเห็นว่า เวลาโดนช่วงเข่าช่วงอะไรดีคือมันจะมีอาการจริงครับ
มันจะช่วยได้เยอะเลย
นี่คือเตะสูงนี่จะได้ไม่เจ็บ
อยากจะบอกว่าเตะสูงเนี่ย
อุ้ย เอาเลยฮะ
อีกสองนาทีครับ
โอ้ยลำตัว โอ้ยโอ้ย เฮ้ย
อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
ใกล้แล้วฮะใกล้แล้ว
สุดท้าย ป้าระวัง
เฮ้ย เฮ้ย
สี่สิบวิครับ
อยู่ๆก็นิ่งไปเฉย
เตะไป
สามสิบวิครับ ยี่สิบวิครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะครบยกแล้วฮะจะครบยกแล้ว
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง
นี่
หนึ่ง ศูนย์
เฮ้ยสุดยอดนะสุดยอด
อันไหนเหนื่อยกว่ากันครับคุณไทยครับ
เออ
ไทยกับสากล
เฮ้ย